ของแท้ครับ หัวลากสุดยอดเลย ขี่จนร่วงออกเลยพี่น้อง <laughs> เป็นไงครับ นี่ รถแถวนี้มีแต่รถแรงๆ ครับผม
ว่าแต่นายทำไมถึงมาอยู่ที่นี่
นี่พี่น้อง ขี่จนบังลมหลุดครับ ของแท้ <laughs> กระจุยกระจายไปเลยครับ ฮ้อน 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 เหยียบไปเลย <laughs> เอาจนบังลมหลุดครับ
นายกำลัง
แถวนี้ของแท้ขนาดครับผม
เซี่ยชิงจะวิ่งแล้วเป็นใคร แน่นอนว่ารู้สิ เธอเป็นคุณหนูใหญ่ของเอเจนซี่กรุ๊ป รู้แล้วอย่าพูดไร้สาระอีก หลู่เซี่ยเดิน
หลุดเลย พี่น้อง ของจริง มาเด้อ หัวลากครับ ออกมาก็แวะซดก๋วยเตี๋ยวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็เป็นกันเองครับ 45 50 บาทครับผม ธรรมดาก็ 45 พิเศษ 50 บาทพี่น้อง แวะซดฮ้อนๆ ได้เด้อพี่น้อง หัวลากกำลังหลั่งออกมาพี่น้องครับผม โอ้ ควรแล้วครับ รถกำลังหลั่งออกจากท่าเรือพี่น้อง รถมันสิออกมาเป็นช่วงเป็นช่วงครับ ออกมาจากท่าเรือ ออกมาก็หาข้าวหาน้ำกินซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นโรคกระเพาะได้ อยู่นี่ก็มีก๋วยเตี๋ยวครับ มีน้ำ มีปิ้งไก่ มีอาหารตามสั่งครับพี่น้อง นี่ ปิ้งไก่ของเฮากันนี่พี่น้อง โอ้ ปลาดุกพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาดุก ปิ้งหมู ปิ้งไก่ ปิ้งตับพี่น้อง ตำแจ่ว นี่ นายฮ้อยเพิ่นครับ นี่ผู้ย่างครับผม มาไวๆ เด้อ บ่มาหนีเด้อ ได้เวลานี่ไปแล้วเด้อนี่ครับ บ่ได้ฟังผู้ใดเด้อนี่ ว่าการจ่ายเงินก็สแกนก็ได้พี่น้อง นี่บ่าวขายน้ำเพิ่นก็ได้ ผู้ชายขายน้ำครับผม นี่ น้ำโค้ก น้ำส้ม น้ำเป๊ปซี่ สไปรท์ มีหมดครับ กาแฟฮ้อน นี่
หากคุณมีตาเอ็กซเรย์จริงๆ แค่ดูสีของชุดชั้นในที่ฉันใส่วันนี้ ไม่ใช่
แวะได้ครับ แวะได้ครับ บ่ว่าสิเป็นก๋วยเตี๋ยวของเฮาก็คล่องคือกันพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเฮาก็ได้ นี่ เอ้ย เหมือนเดิม หมูเนื้อไก่คือเก่าครับ พุ่น รถหลั่งออกจากท่าเรือพี่น้อง โอ้ พุ่น บ่ว่าสิเป็นไอ้แก๊ปไอ้เกือบพุ่นก็แล่นวุ่นวายสายผงกันเข้าไปครับ แล้ว มา จอดรถได้ก็มาหาเลือกซื้อเลือกหากับข้าวกับน้ำซะก่อนเด้อ เออ โอ้นะพี่น้อง รถกำลังหลั่งออก ซุ้มเข้าก็เข้า ซุ้มหลั่งออกมาก็ออกมาพี่น้อง ได้งานได้หยังล่ะ ได้ตู้ได้หยังล่ะก็ไป เออ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ
ได้น้อยก็ตาม แต่มันจะไม่ขาดทุนได้ แล้วถ้าผม
ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้นะครับผม บัว